สวัสดีจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสบายดีตอนบ่ายตอนบ่าย มาหานางสาวอัมมาลาแต่นาง นางเพียยังมากระดกกระเดียเห็นเนาะคือนอนกระดกกระเดีย เดี๋ยวนางเฒ่ามาก็ยังเห็นนางนอนนี่ก็นางยังนอนยังไม่ได้ตื่นเนี่ยสงสัยเมื่อวานนี่จัดหนักจัดเต็ม เอาปลามาให้พ่อต้องทำลาบกับพ่อต้องทำว่าอยากกินอัมมาลาก็อยากกินปลาสะอีพี่น้องปลาแบบว่า ปลาหายากแน่ บ่ได้กินมันบ่ได้ขึ้นมาสองปีแล้วปีนี้ฮะก็ได้ก็แล้วมาให้เพิ่นโลหนึ่ง บ่าวปีศาไปไหลมาแล้วมาให้เพิ่นโลหนึ่งมาให้พ่อต้องทำลาบ ปลาสะอีปลาแสบแต่พี่น้องหายาก เอามาให้นางอำมาลาเอามา แต่นางก็ คือสิเบิดสภาพคักเนาะนอนมันยอมตื่น อากาศก็หนาวมาแล้วพี่น้องทั้งลมทั้งหนาวแล้วก็ แบบว่า อากาศลมหนาว ป่านคือเงียบเขาจะไปใส่เบิดวะ นางมาลาก็นอนตากแดดก็ตื่นปลุกก่อน ก็เห็นนางเถามาหานางนางก็นอน ค่ำปานนี้ก็ยังนอนอยู่ติค่ะ ไว้ใส่เบิดปะบุญ
ฮะ
จับไปใส่เบิดคนมีคน
ไปพูดเฮ็ดแล้วยังบ่แล้ว
เล่าใส่
แปลกแล้วพูด
เล่าไป
ผักแล้วพูด แปลกแล้วยังบ่แล้ว
อะไรแต่นอนเบิดมือพยายามตื่น อีนี่มันนอนยังกระดกกระเดียดสบายป่ะ นอนตากแดดยามแมลงนะ ตื่น นอนตากแดดยามแมลงตะเวนสิอ่ำ เบิ่งแดดส่องนะ
สบายปวดหัว
ปวดหัวแห่งว่านอนตากแดด แดดมันส่องหนาแล้วตื่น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 ไปนอนบนใหม่ แดดยามแมลงบ่ได้ดีเลย แม่งสิปวดหัวเข้าไปอีก ปลุกแอมมาล่าเนี่ยแก้วเฝ้าอยู่ผู้เดียวนะ แก้วจ้าแก้วจ้า เสียงอีแก้วว่าผู้เดียวจ้าจ้าจ้าอยู่ บ่แล้วอยู่เล่านะ สองเล่าค่ะเข่าหลาย
สบายดีพี่น้องเฮ็ดเหล้ากันใช้มือแล้วบ่แล้วก็ก็แก๊กแล้วมือกับบ่ได้อยู่ไปเวียก
แม่น
ยามอยู่ก็เฮ็ดก็เลยบ่แล้วจักเทื่อ
เอาเมื่อวานนี่ไปงานนั่นน่ะอยู่ไสซะ
ฮะ
ก็ไปงาน
เออไปงานมันพูนลงมาแง้วพู
ดงมักเงี้ยวใช่ปะ เมืองหยัง
อืม
มันจะพร มันคุ้นอยู่ได้
เสียป่าเศร้าขึ้นแล้ว
เลยเซโนขึ้นไปพูด
นี่เอาปลาแซ่บมาให้ลาบ
สบายดีพี่น้องโอ้ได้กินจับปลาซะอีมื้อนี้ คัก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 
<laughs> เอาปลาสะอีมาให้ลาบค่ะของแซ่บบ่ได้ขึ้นมาสองปีแล้วเด้อนี่หากก็ขึ้นปีนี้
แม่น
เนาะแม่โอ้
ปีนี้เพิ่นมาปีนี้เพิ่นมาแต่หัวปีมาตั้งแต่เดือนสิบสองมา
ปลาซีขึ้น
แม่น
ไวเลย
ปลาขึ้นแต่หัวปีอีหลีปีนี้เนี่ย
เขาได้แซว
ปลาขึ้นแล้วก็สิ
ข้อยขึ้นจากไปจ้อยๆอยู่มื้อนี้ก็ดิ
แสดงว่ามันขึ้นฮอดพุ่นแล้วห้วยเทิงแล้ว
วิทย์แล้ว
วิทย์แล้ว
เออขึ้นวิทย์แล้ว
วิทย์แล้วมันขึ้นแต่เมื่อวานเมื่อก่อนแต่แต่มือ
งวดหน้าแล้วบัดนี้
มือโหลดอันนั้นแห่งก็ขึ้นหลายเขาแห่งได้หลายพวกเราไปทะเลโล
เสียดายเลยเนาะถ้าแม่นว่าได้ลงคัก
แล้วก็เมื่อวานนี่เขาก็ได้หลาย สองปีได้ได้มันบอกขึ้นนะก็ขึ้นปีนี่ได้
แม่น
ปีแล้วเนี่ยก็บ่ได้มีใครได้กินปีก่อนก็บ่ได้แล้วก็ขึ้นปีนี้
แซ่บเด้อปลาสะอีแซ่บกว่าปลาเพี้ยอีก
แม่น
อืม
ปีนี้เพิ่นมาแต่หัวปี แซ่บพี่น้องปลาสะอีนะ หายากพร้อมเพื่อว่าสิขึ้นมาให้เจ้า
เนี่ย ปีละเทื่อซะนะ
แม่น บางปีก็บ่ขึ้นซ้ำ
เออปีบ่ได้กินครับ
แต่แปลกปีนี้มาไวว่ะ มาแต่เดือนสิบสองปกติเดือนสามเดือนสี่มันขึ้น
ปกติเนี่ยนั่นแหละตามเป็นสี่
แม่น ปีนี้แบบมาไว
ขึ้นหลายปีก็เลยว่า
มองยังเจ้นี่นะอะไรมองยังวะ
ปลาสะอีเขาไหลมองยังวะ
บอกกันแต่กันรุ่นแม่มันนะเขาไล่มองหกมองเจ็ดผู้ใด
มองสี่ มอง
ซับแขน อันนี้ยันมองสี่มองหาอันนี้
จักบ่ มองสี่มองห้า ตัวสำแขนเล็กน้อย
คัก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 โอ้ยคุณยายไปอยู่คุณยายอยู่คุณยายปี้แล้วคัก
มันแซ่บปลาสะอีมันหักหายาก เพื่อมันสิขึ้นมาให้กิน ลมหนาวมาแล้ว
เราพอแล้วพี่น้องยังบ่แล้วเชื่อ
แล้วมื้อนี้ละมื้ออื่นสิได้คนเข่าออก
เอาแล้วข้า
แม่น
กินกันว่ากอง
เดียวเขาแต่เฮือนมาจบ
ข่าวก็เต็มเฮือนเต็มเฮือนกับไก่แล้วให้เขาไปเจาะอยู่ตลอด
ทั้งไก่ทั้งหนู
จักไก่จักหนูจัก
นกพร้อมเนาะหนูพร้อม
ทั้งหนูทั้งนกก็อยู่
เฮือนแห่งตีฟ้าแล้วเขาว่าข้างในมันนี่มันมันสิขึ้นไปอยู่ในฟ้านะหนูนะสั่งๆอยู่เฮือนคือกัน แล่น โคกๆอยู่
ดึมบ่อยู่เทิงนะ
แล่นอยู่ในฟ้านะ ปอกๆมันหยอกกันนะ
เห็นไหมครับ เห็นกระทึก
เออกระถึกอยู่ เห็ดคือกันอยู่เราก็ได้
ยังบ่ทันแล้วเพราะเจ้าอยู่เทิงเลย
แล้วแล้วมันหาขี้กล้วยมาโอะ
ไปไปไป
มาดูบ้านอำมาลาที่ทำเสร็จนะคะ หรูแบบหรูหรามากสวยมากสมกับนางเลือกนะคะ เห็นว่านางเสร็จนางเก่งเรื่องแบบว่าตกแต่งเรื่องนี้นะคะนี่ยังยังบ่เอา แล้วง่ายๆเด้นี่นางยังสิแต่งเสาอยู่เด้อค่ะ แล้วนางก็เสียสั่งกระจกมาติดตกแต่งอีกป้าดสวยขนาดพี่น้อง หรูหราหมาเห่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ไฟเสร็จเรียบร้อยเข้ามาแล้วก็เป็นบ้านหรูหราแต่เรือเสากลางแล้วนางสิแต่งอยู่ แล้วนางก็ว่า สวยงามตามท้องเรื่อง สมราคาจริงๆอีสวยเลิศ เลิศมาก เดี๋ยวนางก็จะสั่งกระจกมาตกแต่งเลยนะคะ นางกำลังสั่งอยู่ อันนี้ห้องโซฟารับแขกก็สวยมากค่ะ แต่นางยังไม่ได้ยอมเท่านี้นะคะ นางเห็นนางถามอยู่วันก่อนว่าอันนี้สวยไหม อันนี้สวยไหม นางจะสั่งกระจกมาตกแต่งตามข้างประตูนี่ค่ะ อันนี้ก็สวย สวยมาก บ้านอำมาลาหรูหราสมกับฉายาจริงๆ สวยมาก มีบ้านเป็นรถ มีคอนโด มีบีบี มีตุ๊กตาปลาจ้า นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็สวยหรูหรา สวยงาม เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้าน นั่นยังจะสั่งกระจกมาตกแต่งข้างๆอีกเนี่ย เห็นนางดูกระจกอยู่ อันนี้ข้างหลังบ้าน แต่เพิ่นก็สิย้ายเข้าไปไว้อยู่เล่าแล้ว สวย สวยมากๆ สมฉายานางจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เมื่อวัน เมื่อวันก่อนนั่งนางเบิ่งกระจกในเพจที่นางสั่งกระจกมาติดตามไอ้ตรงกลางระหว่างประตู ตรงกลางระหว่างประตู แล้วก็จะรูปภาพมาติดข้างบน เป็นรูปตกแต่ง นางยังไม่ยอมนะคะ อันนี้คือยังไม่เสร็จสิ้น สวยจริงๆ เหลือแต่เสากลางไม่ได้แต่ง นี่ สวยงามตามท้องเรื่องสมกับนางหมดแสนห้าจริงๆแหละ ตกแต่งทั้งฝ้าทั้งไฟทั้งอะไรทั้งหมดแสนห้าก็สมกับนางหมดแสนห้าจริงแหละเพราะมันสวยมาก หลอดไฟนี่ก็หลอดละห้าพันแหละโซฟาพี่น้องค่ะ เมื่อนี้ก็ไม่ได้ไปยังมาหาเพื่อนสาวครับมันอยู่ นางกับบ่สบาย นางก็เห็นนอนมันได้ตื่น นางบ่สบาย เห็นนางเพลีย สงสัยเมื่อวานนางไปงานเป็นปริมาณนางเมื่อยหลาย นางบ่สบาย นอนตากแดด อยู่คนเดียวมันเหงาเท่าไร พี่น้องจ้ากระสันกับสีฟ้าบรรยากาศไปสำเนียงอะไรมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย เอาปลามาให้ ไอ้นางอำมาลา นางอยากกินปลาสะอีเนาะปลาแสบ พอทำมันก็อยากกินลาบปลาสะอี พอมันบ่ได้ขึ้นสองปีแล้วบ่ได้กินปลาสะอีฮะก็สิได้กินปีนี้แหละนี่ ขึ้นไวพร้อมปีนี้ ก็เลยมาฝากเพิ่นโลหนึ่งเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ สองโลสองโลปลายเขาก็กินอยู่บ้านแล้วนี่แล้วก็ เอามาให้เพื่อนสาวนี่ นี่สิแหละพี่น้องประเพณีบ้านเฮาก็ มีหยังก็มาฝากมาตอนกันของแซ่บของหายากพี่น้อง จะได้ก็ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้า ส่วนผิดพลาดสิ่งใดก็ขอโทษขออภัยอะไรพี่น้อง จะได้ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับกำลังใจทุกทุกคนนะจ๊ะพี่น้อง สบายดีเด้อสบายดีจ้าพี่น้องจ้า